เพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาพูดภาคสองนะพอดีตอนนั้นผมพูดภาคแรกนะ แล้วก็ ขอเช็คเสียงนิดนึงนะครับ มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ อ่ะเสียงดีนะ ก็ขออนุญาตพูดต่อนะครับ <laughs> ว่าสิ่งที่คน อายุห้าสิบอยากจะบอกนะครับ คนที่อายุยังอ่ายี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับ ควรฟังนะภาคสองนะอ่าภาคสองนะครับ ก็สิ่งที่อยากจะบอกนะครับ ก็คือในภาคแรกเนี่ยผมมีบอกไปในเรื่องของการออมใช่ไหมครับ การออมตั้งแต่อายุเรายังน้อยๆนะ แต่ผมขอเสริมนิดนึงว่า เราอย่าลืมสังคมนะครับ <laughs> เพราะว่า อ่าก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะใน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 เทปที่แล้วเนี่ย พอผม ลง YouTube ไปก็มีน้องคนหนึ่งเขาก็คอมเมนต์มานะว่าเขาจำเป็นต้องมีเพื่อนไหม ผมบอกเลยว่า เพื่อนนี่ จำเป็นต้องมีนะครับ <laughs> เราไม่มีสังคมนี่มันไม่ได้นะ นะครับ เราควรจะมีสังคมมีปฏิสัมพันธ์กับ ผู้คนนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องดูคบเพื่อนให้เป็นนะครับ ก็คือคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนะ <laughs> อ่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับ ก็เป็นคำโบราณเนาะ อันนี้เป็นในแว่นทอล์กนะ ผมก็อาจจะพูดสัพเพเหระไป นะครับ ก็ผมคิดว่าต้องคบเพื่อนต้องเลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับแล้วเลือกคบเพื่อนให้ดีนะครับ แล้วเราก็จะมีชีวิตที่ดีนะครับ อันนี้ผมขอเสริมนะครับ แล้วก็การท่องเที่ยวกันอะไรผมไม่ได้ห้ามนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์นะครับ มันเป็นการเปิดโลก แต่ว่าควรจะเที่ยวโดยที่เราไม่ต้องไปรูดขั้นต่ำบัตรเครดิตนะ นะครับ ควรจะไปเที่ยวแบบ ที่เรามีกำลังอ่ะนะ ที่เราจะไปได้นะ อาจจะจริงๆเรื่องการเก็บเงินโอเค อาจจะ ถือเป็น priority รองด้วยซ้ำสำหรับคนที่อายุยังน้อยๆนะครับ เพราะว่าเรายังมีเวลาในการหาเงินอีกเยอะนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน ผมแนะนำให้ทำงานประจำนะครับ ถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยให้ทำงานประจำ คนทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันไม่เยอะนะครับ <laughs> แต่ว่าอาจจะเป็นเราก็ได้นะ อันนี้คือมันใช้ไม่ได้กับทุกคน แต่แนะนำว่า เราทำงานประจำนี่แหละนะ เพราะว่าเป็นการทำเป็นการเขาเรียกว่าลงทุนโดยที่เราไม่ได้ใช้เงินนะครับ ก็คือเราใช้แรงใช้เวลานะครับ ใช้แรงกับเวลาแล้วก็ได้เงินมา ทีนี้เงินเนี่ยเราจะจัดสรรยังไง อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา เราจะไปเที่ยว เราจะไปใช้จ่าย หรือเราจะไปเก็บนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วก็เรื่องคบเพื่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นเขาเรียกว่าเรื่องพวกนี้คือเราก็รู้นะ ถ้าเพื่อนคนไหนพาเราไปในทางที่ ไม่ดีเนี่ย เราก็คบเพียงผิวเผินก็พอนะครับ ไม่ต้องไปต่อว่าเขาไม่ต้องไปอะไร นะ เราแค่ผิวเผินนะ เพื่อนคนไหนพาไปในทางที่ดี มีจิตใจที่ดีนะครับ อ่า อันเนี้ยเราก็คบ คบกันไว้ มีความจริงใจนะ มิตรภาพที่จริงใจเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะยามสูงอายุ เพื่อนมันจะน้อยนะครับ ก็อันนี้ขอเสริมนะ แล้วก็ผมก็พูดเรื่องจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตว่าเราไม่ควรไปจ่ายนะ แต่ว่าไม่ได้ห้ามนะครับ ในกรณีที่จำเป็นนะ บางทีมันก็จำเป็นนะเนาะ ชีวิตมันมีความจำเป็นนะครับ แล้วก็เรื่องอ่า เกี่ยวกับการซื้อบ้านซื้อรถนะครับ ผมก็พูดไปแล้วเนาะว่า บ้านผมคิดว่าสนับสนุนให้ซื้อนะครับ ถ้าเราซื้อมือหนึ่งได้ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะดี นะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดว่าอยากได้ทำเลที่ดีขึ้นในราคาที่ มันจับต้องได้นะ ผมว่าการ มองหาบ้านมือสองเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้นะครับ เพราะว่า อันนี้ผมซื้อเป็นบ้านหลังที่สองอ่าจริงๆก็คือเป็น เมื่อก่อนผมอยู่คอนโดนะ แล้วก็มาอยู่บ้านหลังเล็กนะ ตอนนี้ผมซื้อเป็นบ้านหลังที่จะเรียกว่าหลังที่สามก็ได้ นะครับ ซึ่งเป็นหลังใหญ่ขึ้น แต่ผมไปซื้อบ้านมือสอง นะครับ ในราคาที่เรียกว่าอ่าดีกว่าในทำเลเดียวกัน ถ้าไปซื้อบ้านมือหนึ่งเนี่ยราคาอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งที่สูงนะครับ แต่พอซื้อบ้านมือสองราคามันจะดีกว่า แล้วผมก็มารีโนเวทเอานะ ซึ่งก็เหมือนบ้านมือหนึ่งเลยแหละนะ <laughs> พอรีโนเวทเสร็จ ทุกอย่างมันก็ดูไฉไลนะครับ ก็ระบบระบบสำคัญสำคัญ เช่นระบบเกี่ยวกับน้ำไฟอะไรพวกนี้เราก็ควรที่จะทำให้มันดีไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่ามันก็บ้านมือสองบางทีมันสิบปีสิบกว่าปี ระบบพวกนี้อย่างสายไฟเงี้ย ถ้าเราไม่ทำเพราะผมต้องทำชาร์จรถไฟฟ้าด้วย ผมก็เดินสายไฟแบบอย่างหนาเลยอะไรเงี้ยนะ รถนะครับ รถเนี่ยก็คือจริงๆ ถ้าเราดูไม่เป็น เราจำเป็นต้องซื้อมือหนึ่ง ผมก็อยากจะแนะนำพวกรถยนต์ไฟฟ้านะ ก็คือกัดฟันนิดนึง ซื้ออาจจะแบบ สี่แสนกว่าบาท หรืออยากได้ดีๆนะครับ ก็คือซื้อแบบ ห้าแสนกว่าบาทนะ ที่เป็นแบรนด์ที่มีศูนย์บริการครอบคลุมนะครับ ก็คือแบรนด์ที่ผมใช้เนี่ยแหละ <laughs> บี วาย ดี Dolphin เนี่ยนะ นะครับ ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลว เพราะว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายผมไปเยอะนะครับ อ่า ก็อย่าง ค่าน้ำมันผมตกเดือนละสี่ห้าพันนะครับ ก็ไม่ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ขึ้นมาเลยนะ ก็อย่างที่ผมพูดไปคราวที่แล้วเนาะ ก็ปีละ ห้าหมื่นถึงหกหมื่นบาทอะที่ประหยัดไปได้นะ <coughs> นะครับ หรือว่ารถมือสองที่เป็นรถน้ำมันเนี่ย ผมว่าเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะ แต่ว่าก็เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ นะอนาคตมันก็จะเป็นรถมือสองที่เป็นรถไฟฟ้า ซึ่ง การ maintenance ผมว่าต่ำกว่ารถ มือสองที่เป็นรถน้ำมันนะครับ แต่ว่าเรื่อง ไฟแนนซ์จะผ่านไหมอะไรไหมนี้เป็นเรื่องรายละเอียดละนะ ถ้าเป็นไปได้เราซื้อเงินสดนะครับ เก็บเงินซื้อนะ จะดีกว่านะนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่าย <laughs> เข้าใจ นะครับ ไปลองเป็นทางเลือกดู แต่ถ้ากำลังถึงก็คือรถมือหนึ่งก็เป็นอะไรที่ก็โอเคอยู่แล้วล่ะนะครับ ไม่ไม่ได้ห้าม <laughs> ไม่ได้อะไร นะครับ พูดถึงว่าเรามีทางเลือกหลากหลายก็แล้วกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถ นะครับ ทีนี้เรื่องต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็เรื่องผมคิดว่าเราต้องเผื่อนะครับ ว่าเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินเจ็บป่วยนะ นะครับ เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ต้องวางแผนนะครับ การวางแผนเกี่ยวกับความเจ็บป่วย ความฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ย ก็คืออ่าเราสามารถที่จะ ใช้ประกันได้นะครับ ใช้ประกันได้นะ เพื่อเพื่อเพื่อที่จะมา support อะไรตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง อ่า อย่าง ล่าสุดเนี่ยผมก็ อ่ามีคนรู้จักนะครับจู่ๆก็เป็นเนื้อร้ายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้วางแผนตรงนี้เอาไว้แล้วเราจะทำใจไม่ได้ ก็คือการวางแผนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ ของการเงินอย่างเดียวนะ ก็คือเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะคิดถึงนะครับ แล้วก็ระลึกถึงนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายอ่าที่ผม <coughs> อยากจะบอกรอบที่แล้วนะ แล้วเออมันมีโทรศัพท์สายโทรศัพท์เข้ามานะครับ คือเรื่องการลงทุนนะครับ เรื่องการลงทุนนะครับ คือการลงทุนเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ เราควรจะศึกษาเอาไว้นะครับ โดยที่เราศึกษาก่อนก็ได้นะ ถ้าเรายังไม่พร้อมเนี่ยก็เอาเงินไปฝาก ตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝากประจำนะครับ หรือซื้อสลากออมทรัพย์ไว้ก่อนก็ได้นะ เพื่อที่จะไม่ให้เราใช้เงินนะครับ แล้วเราศึกษานะว่าเราถนัดอะไรนะครับ เป็นเรื่องที่ผมว่า ก็ก็คิดว่า อ่าต้องต้องทำแหละนะ ต้องทำนะครับ ไม่ทำไม่ได้ละนะ ในยุคนี้ถ้าเราไม่ไม่คิดจะลงทุนเนี่ยผมว่าลำบากละ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามแต่ที่ดินก็ได้ อย่างพ่อคุณพ่อผมเนี่ย ซื้อที่ดินเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วที่ ตกอ่า ตารางวาละ สามสี่ พันนะครับ ตอนนี้ขายตารางวาละเกือบ สองหมื่น นะ ก็ซื้ออ่าสมมุติสักห้าร้อยตารางวาเนี่ยก็คือก็เกือบสิบล้านเข้าไปแล้วอะนะนะครับ ในขณะที่ตอนซื้อตอนแรกมันสอง สองพัน สามพัน นะครับ ตารางวาละ สามพัน เนี่ยก็ประมาณล้านกว่าบาทเท่านั้นนะ มันก็ขึ้นมาเยอะนะครับ มันก็ขึ้นมาเยอะ นะครับ แล้วถ้าเป็นราคาตลาดก็อาจจะขึ้นไปได้อีกนะ ซึ่ง ซึ่งถ้าเราดูที่ดินเป็นจริงๆเนี่ยผมว่า ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ อาจจะซื้อในใกล้ที่ทำงานที่เราเห็นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยนะ หรือว่าซื้อทองคำนะ อย่างที่บอกว่า ก็เดี๋ยวนี้เราก็ไปซื้อทองแบบเป็นเส้นเป็นอะไรก็ได้ที่แบบ ไม่ต้องเยอะแต่ขอให้เป็นทองแท้นะ <laughs> อย่าไปซื้อทองผสมทอง <laughs> หรือว่าทองไม่เต็มอะไรเงี้ยนะ นะครับ เพราะว่ารู้สึกยุคผมประมาณทอง แปดพัน บาทนะ ตอนนี้ก็มันก็ขึ้นมา สี่หมื่น กว่าบาทละจะ ห้าหมื่น ละใช่ไหม ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่า เออถ้าเรารู้งี้แล้วกันนะ คนอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยนะ ถ้ามา ห้าสิบ อย่างผมเนี่ยรู้งี้นะ ผมก็ซื้อไปนานละนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ ทำนองนั้น หรือว่ายุคนี้นะ ก็อาจจะเป็นพวกเหรียญบิตคอยน์ หรืออีเธอเรียมอะไรต่างๆนะ ซึ่งผมเล็งๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ผมก็คงถ้าผมจะซื้อจริงๆ ผมคงซื้อบิตคอยน์นะ เพราะว่าผมคงซื้อตัวที่ดีที่สุด นะ แต่ว่าผมก็คิดว่าจะซื้อด้วยสัดส่วนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้ทางด้านนี้น้อยนะ คือเราต้องประเมินตัวเองนะครับว่า เราถนัดอะไรจริงๆ ผมถนัดหุ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นไทยนะครับ แล้วผมก็กำลังกระจายความ เรียนรู้เนี่ยไปสู่หุ้นนอกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มต้นที่หุ้นจีนนะครับ ก็คือแล้วผมก็ซื้อหลายตัวมันก็ขึ้นมาเยอะเลยนะ <laughs> ก็มียิ้มได้บ้างนะ <laughs> นะครับ ส่วนหุ้นไทยก็ ตัวที่กำไรดีๆผมก็ขายไปหมดแล้วล่ะนะ <laughs> ก็เหลือแต่ตัวที่แบบอาจจะแบบติดดอยนะ ก็ต้องยอมรับแหละนะ นะครับ แต่ว่าก็มีเงินปันผลที่เรียกว่าอยู่ได้สบายนะ แต่ว่าหุ้นจีนเนี่ยกำไรทุกตัวเลยที่ผมซื้อนะ ซื้อไปสี่ตัว ขายไปแล้วตัวหนึ่งนะ กำไรทุกตัวเลยนะ ก็ เรียกว่า เราก็ต้อง ลงทุนในสิ่งที่เรารู้นะครับ ก็คือ ถ้าเราไม่ยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ผมว่าเราเอาเอาเงินทำทำยังไงก็ได้ไม่ให้เงินต้นมันลดนะครับ ก็คืออย่างเช่นไปฝากประจำบ้างไป ซื้อสลากออมทรัพย์บ้าง พอครบกำหนดถ่ายถอนออกมา มันก็ยัง เงินก็ยังเท่าเดิม แต่ว่าผลตอบแทนมันต่ำแน่นอนนะครับ อะไรที่มันแน่นอนเนี่ย ผลตอบแทนมันย่อมต่ำนะครับ เป็นเรื่องปกติ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้นก็เป็นหน้าที่เพื่อนๆที่จะต้องไป ลองพิจารณานะครับ ลองหาดูนะอ่ะผมขอ สรุปแล้วกันว่าเรื่องที่ผมอยากจะบอก สำหรับคนอายุ ห้าสิบ อ่ะผมขอแถมให้อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุขภาพนะครับ สุขภาพกายสุขภาพใจนะ ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ เงินซื้อไม่ได้นะ เอาเงินซื้อลูกคุณสิ <laughs> ลูกคุณจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะ อ่า ก็เป็นมีบางกรณีแล้วกัน แต่ว่าผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้ความอบอุ่นของ อ่า ครอบครัวนะครับ หรือว่าเอาเงินไปซื้อเพื่อนสิ คุณก็จะได้เพื่อนที่เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับ ให้คำนึงถึง ไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวก็คือเรื่องอ่าสุขภาพกาย สุขภาพใจ นะครับ สุขภาพทางการเงิน แก้วสามประการนะ มิตรภาพที่จริงใจนะครับ แล้วก็ ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ เป็นอะไรที่ เราจะต้อง อ่าสร้างมันขึ้นมานะครับ โดยที่ ต้องใช้ ทักษะต่างๆ ที่อาจจะไม่ไม่ได้ใช้เงินละตรงนี้นะอ่ะนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะสรุปนะ ผมขออนุญาต tie-in นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมมีข้ออ่ามี จะมีคอร์สฟรีนะครับ ให้กับสมาชิก FINT SUPP นะครับ ก็คือเปิดเทคนิคการค้นหาหุ้นเติบโตในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองแบบมีชั้นเชิงนะอ่า <laughs> นะครับ ฟังชื่ออาจจะดูอลังการนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นคอร์สที่ผม ตั้งใจจะทำให้กับสมาชิก FINT SUPP นะครับ ซึ่ง หนึ่ง ปีเป็นสมาชิกรายปี สองพัน เนี่ยจะได้เรียน สอง คอร์สต่อปีนะครับ เป็นคอร์สฟรี ซึ่งการสมัคร FINT SUPP เนี่ยข้างในมันก็จะมี ผมก็จะมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีการติดตามผลประกอบการนะครับ หุ้นที่น่าสนใจนะครับ แต่ไม่มีการใบ้หุ้นนะอ่านะครับ แล้วก็มีหุ้นต่างประเทศนะครับ มีหุ้นในประเทศ มีแนวคิดการลงทุนเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆตลอดเวลาเนาะ ก็คือ ได้ Subscribe กันนะครับ สองพัน บาท แพ็กเกจ สองพัน บาทนะครับ ก็จะได้ สิทธิ์เข้าร่วม คอร์สเรียนฟรีนะครับซึ่งก็เดี๋ยวคอร์สสำหรับปีนี้จะเริ่มวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนานี้ละนะครับ เวลาบ่ายโมงถึง อ่าสี่โมงครึ่งนะครับก็สนใจก็สแกนได้เลยนะครับตามนี้เลย นะครับ สแกนได้เลยนะนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับหนังสือ อีบุ๊กนะครับถ้าสมมุติว่าใครอ่าไม่อยากลง FINT SUPP ไม่อยาก อ่าติดตามมากก็ ผมก็มีกลุ่มเรียนหุ้น ในหนังสือสี่ชุดนี้เหมือนกันนะครับก็คือ หนึ่งชุดมีสี่เล่มสี่เก้าเก้านะครับบันทึกลับเซียนหุ้นนะครับแนวคิดทำฟาร์มหุ้นปันผลเศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนแนวคิดฟาร์มหุ้นเติบโตแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะ ถ้าชอบอ่านการอ่านนะครับแล้วก็เข้ามาในกลุ่มเรียนหุ้นที่อาจจะมีคลิปที่ เฉพาะเจาะจงนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สมัคร สั่งซื้อหนังสือสี่เล่มนี้ inbox สอบถามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบที่จะติดตามหุ้นนะครับ อ่าเป็นตามรีวิวหุ้นตามไตรมาสนะครับรีวิวหุ้นเติบโตแนวคิดการลงทุนอะไรต่างๆก็สมัครตรงนี้ Package สองพัน ต่อปีแล้วก็จะได้คอร์สเรียนฟรีด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แน่นอนว่ามันก็จะมี อ่า มันตามราคาเนาะสิทธิอะไรมันก็จะดีกว่านะครับเพราะว่ามัน ตามราคา <laughs> นะครับจะบอกว่าตามราคาแล้วกันนะ นะครับหรือว่าอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปนะครับสิ่งที่อยากจะบอกนะครับก็คือ อย่างแรกเลยนะก็เป็นไปได้เราเก็บเงินให้ได้นะครับพยายามนะครับข้อที่หนึ่งเลยนะ เราคนที่อายุยี่สิบนะครับ พยายามเก็บเงินให้ได้แล้วก็พยายามหามิตรภาพที่ดีไปด้วยนะ อย่า คือนกมันต้องมีขนน่ะนะ <laughs> คนมันต้องมีพวกบ้างนะไม่งั้นเราอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ นะครับยืนระยะไม่ได้หรอกนะ มีเพื่อนไว้บ้างแต่ว่าเราเราคบบัณฑิตเราอย่าคบคนพาลเท่านั้นแหละอย่าเป็นแก๊งโอริโอพูดกันง่ายๆนะ นะครับสำหรับพอเราเก็บเงินได้แล้วเนี่ยศึกษาความรู้ไปแล้วเนี่ยนะครับ พอถึงช่วงหนึ่งนะครับที่เราเริ่มทำงานแล้วเริ่มมีบัตรเครดิตนะครับอาจจะอายุช่วง ยี่สิบ สามสิบ อะไรเงี้ยอย่าไปจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะครับเด็ดขาดเลยนะ <laughs> ผมถือว่าเป็นยกเว้นเรามี เหตุจำเป็นจริงๆนะครับก็คืออาจจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับว่าทางต้องเข้าโรงพยาบาลหรือต้องอะไรเงี้ยนะอันเนี้ย นะครับก็อะไรอาจจำเป็นนะอย่าไปจ่ายอย่าไปจ่ายขั้นต่ำบัตรเครดิตนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยอายุสามสิบ สี่สิบอะไรเงี้ยเราศึกษาเรื่องการลงทุนเรื่องอะไร แล้วก็เราเริ่มที่จะซื้อ สินทรัพย์นะครับผมว่าการเลือกซื้อบ้านเนี่ยก็เป็นอะไรที่ อ่าผมว่าควรจะมีที่ซุกที่ซุกหัวนอนผมใช้คำว่าที่ซุกหัวนอนแล้วกัน <laughs> นะครับแต่สำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะอาจจะอยู่บ้านพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเหมือนอย่างดร.นิเวศนะอยู่บ้านของแม่ยายมาตั้งนานนะ <laughs> จนยึดไปแล้วเรียบร้อย นะครับเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเงินเหลือไปลงทุนไงแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีบ้านจริงแล้วจะต้องมีบ้านเนี่ยผมว่าการหาบ้านมือสองเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะครับ ทำเลดีๆหน่อยนะแล้วก็ renovate มันหน่อยนะครับ ผมก็ทำแบบนี้นะก็คือซื้อบ้านมือสองเอานะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการซื้อรถนะ ก็ผมว่าถ้าเราพร้อมจริงๆเนี่ยรถมือหนึ่งมันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมัน เราไม่ต้องมาพะวงว่า อ่าเครื่องยนต์กลไกมันจะเป็นยังไงใช่ไหมหรือว่าแบตเตอรี่มันจะเสื่อมไปแค่ไหนนะครับไม่ต้องกังวลนะแต่ว่าผมอยากให้ ถ้าเป็นทางเลือกก็คือรถมือสองนะครับหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านะมันก็จะช่วย save เรื่องค่าพลังงานนะครับรถยนต์มือสองก็ save เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแต่อาจจะไปใช้จ่ายทางด้าน maintenance แทนนะก็เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาควบคู่กันไปนะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกต่อมาก็คือลงทุนลงทุนลงทุนนะครับ ศึกษาการลงทุนนะครับลงทุนในสิ่งที่เราถนัดนะครับจะเป็นหุ้นไทยก็ได้หุ้นนอกก็ได้ นะครับเป็นทองคำก็ได้เป็นที่ดินก็ได้เป็นบิตคอยน์ก็ได้นะครับเพื่อนๆลองไปศึกษา นะครับอย่าทิ้งเรื่องการลงทุนการลงทุนเป็นเรื่องที่จำเป็นเพราะว่าอนาคตมันจะเป็น passive income ให้เรานะ เหมือนอย่างผมลงทุนหุ้น แล้วเป็นหุ้นปันผลในในในกลุ่มก้อนหนึ่งก็สร้าง passive income ให้ผมทุกเดือน มันจริงๆไม่ใช่ทุกเดือนมันคือปีหนึ่งมันปันผล สองครั้งนะครับแล้วก็ผมมาหารเฉลี่ยเนี่ยต่อตกต่อเดือนได้เท่านี้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็ทำให้ผมอยู่ได้อย่างสบายนะครับแล้วผมไม่มีหนี้ ปลอดหนี้เลยนะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้จะมีหนี้แต่ผมเคยมีหนี้ตอนซื้อบ้านนะครับตอนนี้ปลดหนี้ไปหมดละนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็คืออย่าลืมสุขภาพ กายสุขภาพใจมิตรภาพ แล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวนะครับแล้วก็สุขภาพเงิน นะครับเรื่องพวกนี้มันจะวัดกันตอนที่คุณมีอายุในระดับหนึ่ง นะครับถ้าคุณไม่มีสังคมไม่มีอะไรเลยเนี่ย ก็ผมว่ามันก็ เปล่าเปลี่ยวนะนะครับอย่าทิ้งสังคมนะครับอย่า introvert มากเกินไป <laughs> นะครับ extrovert ออกมาบ้างนะ แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญโดยเฉพาะสุขภาพใจบางคน ซึมเศร้า อะไรพวกนี้ผมว่ามันไม่ดีนะครับมันจะทำให้ชีวิตเราคุณภาพชีวิตมันตกนะครับต่อให้คุณมีเงินเยอะๆจิตจิตใจคุณซึมเศร้าเนี่ยผมว่า มันก็ไม่ดีนะครับเทียบกับว่าเรามีเงินพอประมาณแล้วจิตใจเราดีดีกว่าแต่ว่าถ้าจะให้ดีคือเรามีเงิน ที่อยู่ได้สบาย ดีแล้วก็มี อ่าจิตใจที่ดีด้วยนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ บ้างไม่มากก็น้อยนะวันนี้ไม่มีใครมาขัดนะ ไม่ <laughs> มีโทรศัพท์มาแทรก ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยล่วงหน้านะครับแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆถ้าฟังถึงตรงนี้พบอิสรภาพทางการเงินได้ดังที่ใจต้องการนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์กันมานะครับให้ผมได้รับรู้ว่าเออมีคอมเมนต์มีอะไรนะ <laughs> จะได้มีกำลังใจในการที่ ดำเนินรายการต่อในแว่นทอล์กนะแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนหนังสือผมได้นะครับ inbox มาสอบถามได้หรือว่าจะ FINT SUPP ก็ย้อนกลับไปดูสแกนสมัครได้เลยนะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับในแว่นทอล์กก็เดี๋ยวเรื่องเทปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามกดติดตามกันไว้นะครับ คอมเมนต์มาก็ได้อยากให้พูดเรื่องอะไรนะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ